สวัสดีค่ะ หมวกทีมหมวกตกปลานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานหมวกทีมของทีมงานของเสือกินเต่านั่นเองนะคะ เห็นโลโก้ก็จะคุ้นๆเลยเพราะเป็นลูกค้าเก่านะคะ ตอนนี้ที่เห็นนะคะคือหน้างานสดๆเลยที่เราเตรียมทำตอนนี้แล้วก็เตรียมแพ็คส่งเลยนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะกับหมวกสีฟ้า <laughs> ฟ้าเหลืองน้ำเงินนั่นเองค่ะ เป็นสามสีนะคะ เป็นหมวกที่หน้าหมวกเป็นสีเหลืองนะคะ พอพิมพ์งานพิมพ์โลโก้ลงไปโลโก้นี้เป็นโลโก้ของพี่ทีมงานเสือกินเต่าอยู่แล้วนะคะ พอพิมพ์โลโก้ลงไปสีจะแตกต่างเล็กน้อยนะคะ นิดนึงสำหรับหมวกที่เป็นหมวกสีกับหมวกที่เป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเทียบกันแต่จริงๆก็คือสวยทั้งสองสีเลย เพราะว่าโลโก้ของพี่เขาอะค่ะสวยอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้หมวกทีมนะคะ หมวกติดชื่อหมวกติดโลโก้ก็ติดต่อมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์ทัก Facebook ทัก YouTube มาก่อนก็ได้นะคะ ยินดีมากๆ ก็สามารถเลือกสีหมวกได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ